สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับของระบบการถ่ายทอดสดนะครับแบบมี Scoreboard นะครับเป็นโปรแกรมที่ขายเป็น bundle นะครับ ทั้งนะครับขายคู่ระหว่าง โปรแกรม Scoreboard นะครับกับโปรแกรม โอ บี เอส นะครับที่มีการ setup การตั้งค่าต่างๆนะครับให้พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับซึ่งโหมดนะครับของฟีเจอร์ระบบเนี่ยนะครับจะมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ เราสามารถเอาชุดโปรแกรมเนี่ยนะครับไปประยุกต์ใช้งานกับการถ่ายทอดสดกีฬาในที่มันหลากหลายประเภทนะครับโดย ผมจะแยกเป็น สาม กลุ่มนะครับจริงๆมี สี่ กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ขายเป็นชุดชุดนี้เนี่ยนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับกีฬาประเภทกลุ่มประเภทฟุตบอล นะครับฟุตบอลก็จะมีทั้งฟุตบอลฟุตซอลนะครับ ทั้งสนามเล็กสนามใหญ่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับในการนับคะแนนแบบฟุตบอล กลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มวอลเลย์บอลนะครับซึ่งวอลเลย์บอลจะมีการนับเซตนับคะแนนในแต่ละเซตแล้วก็ไปหาผู้ชนะ สาม ใน ห้า เซตนะครับห้าใน แปด เซตหรืออะไรก็ตามนะครับที่ เขาใช้ในการนับเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวอลเลย์บอล เทเบิลเทนนิส ตะกร้อนะครับอะไรก็ตามที่มันมีการนับเซตนับคะแนนในแต่ละเซตแล้วเอาจำนวนผู้ชนะ ที่ถึงจำนวนเซตที่ตั้งค่าไว้เนี่ยถึงก่อนนับได้ทั้งหมด นะครับ อีกประเภทหนึ่งที่แตกแยกออกมาเลยก็คือกีฬาประเภท บาสเกตบอลนะครับ ซึ่งจะมีการนับเวลาในการบุกนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีก็อาจจะเป็นถ้า เป็นกลุ่มผู้ใหญ่หน่อยก็จะยี่สิบสี่วิ นะครับหรือ บอลสามคูณสามก็อาจจะสิบสองวินะครับซึ่งค่าพวกนี้เราสามารถตั้งค่าได้ในตัวระบบ ทีนี้มาดู demo นะครับของการทำงานของมันกันนะครับ ในระบบนะครับจะมีตัวกลุ่มแต่ละกลุ่มไว้ให้นะครับเป็นกลุ่ม ฟุตบอลวอลเลย์บอลหรือบาสเกตบอลนะครับสามารถที่จะเลือกจาก scene ซึ่ง scene นะครับแต่ละ scene เนี่ยก็จะถูกสามารถเลือกได้นะครับอย่างในเคสนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างของกีฬาประเภทฟุตบอลเป็นหลัก นะครับ โอเคนะครับใน scene แรกก็จะเป็น scene cover นะครับเป็น scene หน้าปกของโปรแกรมการแข่งขันนะครับเป็น artwork นะครับขึ้นหน้าจอครั้งแรก scene ถัดมาก็จะเป็น scene คู่แข่งขันแล้วก็ชื่อทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็ชื่อของประเภทการแข่งขัน ซึ่งนะครับในเคสนี้เราสามารถเปลี่ยนนะครับจาก ตัวหน้าต่างด้านซ้ายมือได้เลยนะครับเช่นเปลี่ยนจากร้อยเอ็ดเป็นขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นพบกับ กาฬสินธุ์นะครับ นะครับกดเซตนะครับชื่อทีมก็จะเปลี่ยนจากร้อยเอ็ดสารคามเป็นขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับเช่นเดียวกับขอนแก่นเกมนะครับอาจจะเป็นขอนแก่นเปลี่ยนเป็นขอนแก่นสมาร์ทเกม นะครับกดเซตนะครับชื่อการแข่งขันก็จะเปลี่ยนตามเห็นไหมครับ การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชายอายุไม่เกินสิบสมมติสิบเปลี่ยนเป็นสิบสี่ปีนะครับ กดเซตนะครับ ค่าพวกนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะครับเราควบคุมจาก โปรแกรม Scoreboard นะครับใน โอ บี เอส ก็จะเปลี่ยนตามนี่คือข้อดีของการเชื่อมโปรแกรมแบบทำงานแบบ bundle นะครับทำงานควบคู่กันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Scene Live นะครับก็จะขึ้นเป็นหน้าจอนะครับสำหรับกล้องนะครับอาจจะเป็นกล้องสดนะครับแต่ในเคสนี้ผมจะเอาภาพตัวอย่างนะครับของการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกินสิบเอ็ดปีขึ้นมาแสดงผลละกันนะครับ สมมติการแข่งขันเริ่มเตะนะครับเราก็กดที่ปุ่ม Start Timer นะครับด้านบนตรงนี้นะครับ เวลาก็จะเริ่มนับนะครับใน โอ บี เอส ก็จะนับสมมุติขอนแก่นขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับกดเครื่องหมายบวก นะครับที่ scoreboard ของขอนแก่น ขอนแก่นก็จะขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ใน scoreboard นะครับ scene ถัดมาก็จะเป็น scene break นะครับเห็นว่า ตัว scoreboard มันก็จะขึ้นมานะครับปรากฏด้านล่างตรงนี้นะครับเป็น scoreboard ขนาดใหญ่เอาไว้ช่วงแสดงช่วงพักเบรกช่วงขอเวลานอกนะครับช่วงเปลี่ยนตัวหรือช่วงที่มันมีการพักเกมนะครับเพื่อให้สรุปให้ผู้ชมทางบ้านเห็นว่า นะครับการแข่งขันดำเนินการถึง quarter ที่เท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ ใครนำใครอยู่ที่แต้มเท่าไหร่นะครับนี่คือฟังก์ชันของตัวระบบนะครับ โอเคซึ่งในเคสถัดมานะครับก็จะเป็นการตั้งค่าการบันทึกนะครับ เมื่อนะครับเราทำการสตรีมมิ่งหรือทำการบันทึกเนี่ยนะครับในฟังก์ชัน load replay เนี่ยมันจะมีการโหลดเอาค่า นะครับของไฟล์ที่เราตั้งค่าไว้นะครับอย่างเคสนี้ผมตั้งไว้ที่ตัวที่สองนะครับ โอเคมันก็จะมีการโหลดฟังก์ชัน replay ตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันทำงานอย่างไรนะครับมาดูฟังก์ชันการทำงานของมันกันนะครับอย่างในเคสนี้ นะครับมีการ เริ่มต้นนะครับเตะนะครับนับคะแนนไปแล้วก็มีการเปิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสมมุตินะครับเดี๋ยวเรามาดูตามถ้ามันมีจังหวะที่มันมีการทำฟาวล์หรือมีการทำประตูนะครับเราจะดูฟังก์ชัน วี เอ อาร์ หรือฟังก์ชันย้อนหลังได้อย่างไรนะครับสมมติมีการเบียดนะครับแล้วก็มีการเตะ นะครับสกัดตรงนี้สมมติตรงนะครับตรงนี้นะครับมันมีประเด็นกันขึ้นมาเราก็ขึ้น โหมด วี เอ อาร์ ขึ้นมานะครับทีนี้ ฟังก์ชันโหมด วี เอ อาร์ เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่ทำการ replay นะครับ โดยการเปลี่ยนจากข้อนะครับซอสต่างๆตัวนี้นะครับให้มันสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถดูภาพ วี อาร์ หรือภาพ Replay ย้อนหลังได้นะครับสมมุติกรรมการตัดสินจบแล้วนะครับก็สามารถที่จะกลับมาช่วงการถ่ายทอดสดปกติได้นะครับแล้วเวลาก็จะดำเนินการต่อไป นะครับ แน่นอนว่านะครับมีฟังก์ชันสปอนเซอร์นะครับเอาไว้ขึ้นนะครับเป็นโลโก้ขึ้นมานะครับ รวมถึงนะครับสมมุติผม stop นะครับ start reset timer นะครับเรามาดู scene ของวอลเลย์บอลกันบ้างนะ scene ของวอลเลย์บอลนะครับก็จะคล้ายๆกับ ตัวฟุตบอลนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับคอลัมน์ตัวนี้นะครับสีแดงๆตัวนี้นะครับ ที่เป็นคอลัมน์ ที่เป็นเซตตัวนี้นะครับที่ปรากฏอยู่ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย <coughs> มันจะทำงานสอดคล้องกับ scoreboard เช่นเดียวกัน นะครับตัวนี้ก็ run ไปนะครับเป็น เป็นแต้มในแต่ละเกมนะครับส่วนจำนวนเซตก็กดขึ้นกดลงตามนี้ นะครับก็จะสามารถขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น run ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งขึ้นนะครับเป็นเลขหลัก สมมตินะครับเกมยี่สิบเอ็ดนะครับตัดจบที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะตัวนี้ reset ตัวนี้ก่อนนะครับศูนย์ ศูนย์ สมมุติตัดจบนะครับเซตที่หนึ่งนะครับกาฬสินธุ์ชนะขอนแก่นอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม นะครับกาฬสินธุ์ก็จะได้ขึ้นมาหนึ่งเซตนะครับของเกมที่หนึ่งเราก็คลิกไปสิครับคลิกให้มันตรงกับเลขยี่สิบเอ็ด แล้วก็สิบสามนะครับเพื่อเป็นการบันทึกไว้นะครับจากนั้นก็กด reset ตัว quarter ที่สองนะครับแล้วก็ขึ้น quarter เป็นลำดับ quarter ที่สอง ขึ้นมาแบบนี้ นะครับก็เปิดขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะครับขอนแก่นบรุมบรุมบุมบุมนะครับ เล่นตามเกมไปนะครับกดขึ้นตาม scoreboard นะครับสมมติขอนแก่นนะครับเกมที่สองนะครับชนะยี่สิบเอ็ดต่อแปดเราก็มาบันทึกนะครับตัวนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็แปดนะครับ กดเพลินกดพลาดก็กดมาลบได้นะครับแล้วก็ reset score นี้นะครับขอนแก่นก็จะขึ้นเป็นสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับขึ้นเป็น quarter ที่สาม นะครับก็จะ run ขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ run ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ไอ้ที่เราบันทึกไว้มันจะโชว์ตอนไหนนะครับมันจะโชว์ตอนที่เป็น ตัวนี้นะครับว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นนะครับสมมุติอ่าเราทำให้มันจบ quarter แล้วกันนะครับ สมมุตินะครับ quarter ที่สามนะครับตัว scoreboard นะครับสมมุตินะครับขอนแก่น จบที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองแล้วกันนะครับขอนแก่นก็จะเป็นสองต่อหนึ่งสมมุติเกม ดังกล่าวเนี้ยนะครับมันจบที่ ใครชนะสองต่อหนึ่งเซตได้ก็จะเป็นผู้ชนะเราก็จะขึ้นสรุปหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ว่านะครับในเซตที่หนึ่งนะครับขอนแก่นแพ้กาฬสินธุ์อยู่ที่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดนะครับในเซตที่สองขอนแก่นชนะกาฬสินธุ์ที่ยี่สิบเอ็ดต่อแปด ในเซตที่สามขอนแก่นชนะกาฬสินธุ์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับทำให้ total แล้วนะครับขอนแก่นชนะกาฬสินธุ์ด้วยจำนวนสองต่อหนึ่งเซตนี่คือการนับคะแนนแบบ นับจำนวนเซตนะครับเพราะฉะนั้น อย่าง กีฬาที่มันเร็วๆอย่างเทเบิลเทนนิสเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีถึง ห้า เซตนะครับสามใน ห้า เซตก็เป็นไปได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ร่วมกับตัวปิงปองได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว break time นะครับขึ้นว่าโลโก้ตัวนี้ขึ้นเท่าไหร่นะครับแน่นอนว่ามีฟังก์ชัน วี เอ อาร์ สำหรับทุกๆตัวซอฟต์แวร์นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ scoreboard ของอตัวกีฬา บาสเกตบอลนะครับเรา reset score ก่อนนะครับ สมมุติขึ้นสกอร์ที่หนึ่งนะครับมี timer ขึ้นนะครับเวลา เริ่ม run นะครับสองวินะครับ ในการแข่งขันบาสเกตบอลเนี่ยมันจะมีเวลาเรียกว่าเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นาที ยี่สิบเอ็ด วินาทีอยู่นะครับ เวลากดปุ๊บนะครับเมื่อกด start นะครับ เวลาก็จะเริ่มเดินนะครับนับจะสังเกตเห็นตัวนี้นะครับตัวแดงๆนี้ นะครับ นับถึงเลข ยี่ เอ่อสิบ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่วินาทีนะครับในการบุกนะครับสมมุติบุกแล้วได้แต้มนะครับได้สามแต้มขอนแก่นได้สามแต้มก็กด reset ใหม่นะครับเวลาก็จะเริ่มนับจากยี่สิบสี่กลับมาเป็นฝั่งกาฬสินธุ์บุกกาฬสินธุ์บุกขึ้นมา layout ขึ้นนับได้สองแต้ม กด reset นะครับมันก็จะ run ขึ้นมาอย่างเงี้ยขอนแก่น shoot เข้าไปอีกสามแต้ม รวมเป็นหกแต้มนะครับก็จะ reset แบบนี้สมมุตินะครับ กาฬสินธุ์บุกครั้งต่อมาเนี่ยนะครับบังเอิญว่าขอนแก่นป้องกันได้ดีมากทำให้กาฬสินธุ์ไม่สามารถทำ ทำคะแนนนะครับหรือว่าชูตได้ภายในเวลา ยี่สิบสี่ วินาทีมันก็จะเกิดเสียงดังในสนามขึ้นมานะครับเป็นเสียงเป็นเสียงแตรนะครับคอยดูว่าพอมันกลับไปที่ศูนย์วินาทีเนี่ยมันจะมีเสียงแตรปรากฏขึ้นมา ห้า สี่ สาม สมมติตอนนี้จินตนาการว่าขอนแก่นบล็อกผู้เล่นกาฬสินธุ์ทั้งหมด นะครับก็จะมีเสียง restart แบบนี้นะครับปรากฏขึ้นมาในสนามนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ตัวการแข่งขันของเรานะครับสามารถดำเนินการนับทั้งสกอร์ เวลาการแข่งขันนะครับแล้วก็ เวลาในการบุก ยี่สิบสี่ วินาทีด้วยนะครับรวมถึงถ้ามันต้องการหยุดเวลานะครับสมมติมีการเบรกนะครับ บาสเกตบอลมีการเบรกเวลาด้วยมันจะยุ่งยากซับซ้อนกว่าเพื่อนนะครับเป็นการถ่ายทอดสดที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากพอสมควรทีเดียวนะครับจะต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการ การทั้ง ควบคุมเวลาควบคุมสกอร์ควบคุมเวลาบุกและที่สำคัญนะครับมีจำนวนฟาวล์ด้วยนะครับสมมติ ฟาวล์เกินห้าครั้งเงี้ยครับมันก็จะมีตัวเลขข้างล่างนะครับตัวเนี้ยนะครับสีม่วงๆตัวนี้ นะฟาวล์ห้าครั้งฟาวล์สองครั้งถ้าฟาวล์ครบห้าครั้งก็จะเป็นการ ได้ชูจุดโทษนะครับตาม กฎกติกามารยาทของการแข่งขันเพราะฉะนั้น scoreboard ตัวที่ผมนำเสนอวันนี้เนี่ยมันครอบคลุมกีฬาผมมองว่า ถ้าเป็นกีฬาสากลที่เห็นมีการถ่ายทอดสดทั่วๆไปนะครับก็ ครอบคลุมน่าจะเกือบทุกๆฟังก์ชันทุกๆฟีเจอร์นะครับก็น่าจะครอบคลุมในส่วนของการทำงาน ของการถ่ายทอดสดกีฬาก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่คุ้มค่านะครับเอาไปใช้งาน ได้ยาวๆเลยนะครับสามารถติดตั้งได้เฉพาะระบบปฏิบัติการ Windows เท่านั้นนะครับ Macintosh ยังไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่า ผมมองว่า Macintosh มันยังไม่เหมาะกับงานถ่ายทอดสดเท่าไหร่ นะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับ Mac User ด้วยนะครับ Windows เท่านั้นนะครับ ราคารวม ทั้งหมดทั้ง Remote Setup ให้สอนการใช้งานเบื้องต้น ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที สำหรับอินเทอร์เน็ตปกติ คอมพิวเตอร์ปกตินะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทันที ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับชุด bundle การถ่ายทอดสดกีฬา ครอบคลุมกีฬาทุกประเภท วันนี้ผมสุชาติพงษ์มีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิป สวัสดีครับ